ดีค่ะ พี่น้องปองป่าย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official สวัสดีแม่สาม ได้หยังกินจ้า
อันท่านปลาหมึกทอดปลาหมึกจ้า
อุ้ยทอดปลาหมึก
มาเด้อ
อุ้ยหอมห่วยห่วยเพราะแล้วล่ะแม่มาซีนนั่นไหมมาซีไหม เอาปิดแม่ปิดมาซีไหมเอาใส่จานโอ้ยหอมห่วยห่วยทอดปลาหมึกเด้อพี่น้อง มาหอดบ้านหอดซองแล้วก็กินข้าวกินน้ำก่อนเติมพลังก่อนออกเดินทางค่ะ คุณพ่อต้องไปเรียกข้าวเจ้า อันกำลังสีหุงบ่ทันดอกค่ะคุณพ่อ เอาทางนี้คุณแม่กิตาเอาบัดดีค่ะบัดดีค่ะ
จ้า
เห็นอย่างเนาะ
ตำส้มให้แม่สำกินไปเอาบักกอกมาให้แม่ดูในตู้เย็นบักกอก
ฮะ อหย่างค่อยนั่นมาทำตำบักหุ่งซื้อเสี่ยวบักกอกใส่กันหรือบ่นี่
เร็วๆ
บักกอกแบบใด บักกอกใส่ตำส้ม
เออ
โอ้ยนึกว่ามันใส่บักเอาบักกอกใส่
เอามา ก็เผ็ดปานใดวะ
พี่น้อง ปูดอง
ไปเอาบักกอกมา
อู้พี่น้องขาเป็นตาแซบตาแซบพี่น้อง คุณแม่กิตตาโซพี่มือตำบักฮง
เอาบักกอกมา
จ้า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  โอ้
ไป
กินฝีมือคุณแม่กิตตาเด้อแม่สำเด้อเป็นบุญนะนี่
เอาบักกอก
วาสนาเด้อนี่ได้กินฝีมือน่ะบ่ค่อยได้ตำให้ผู้ใดกินง่ายๆ กินข้าวกินน้ำก่อนออกเดินทางค่ะโอ้โอ้โอ้ตาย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 สร้างเลยสีบาเฮา มาเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง หอมหวยหวยอยู่ตำบักกอกใส่ปูดองกับบักกอกพร้อม ของดีของแซ่บจากภูเวียงต้องไก่ย่างภูเวียง กินกับตำบักฮุง
มาใหม่
ป่นปลา
ฮะ
หืม
มาใหม่
ก็ยังว่า
บ่ได้ลงไปเลือกมันเป็นกระใหม่เนาะ
แมนแมน
ว่าบ่
พี่น้องเนื้อกิน
แม่นเอาใหม่ให้กระดอกกระเดีย
อัน
ทุกอย่างมาหอดบ้านมัน
<laughs> ญาติมันบ่สุก
โอ้แนวเขาบ่ได้ลงไปเลือกเนาะ
กินกับตำบักฮุง
เอาเหี่ยงหัวการละ
เอ้าไม่ยังละบัดนี้
ไม่นางล่ะเขาเปิดวงดนตรีทั้งนั้น
<laughs> เอาพี่น้องมาเด้อบัดนี้
ไปหลัง
ก่อนสิออกเดินทางไปชัยภูมิมากินข้าวนำกัน
เอาน้ำกันจ้า
พี่น้องเบิง
มันจะแซ่บกะแซ่บ
ปูไข่มันเดี๋ยวนี้กว่า
สายบัวอีกพ่อ
ปูดองปูไข่
อันนี้สีกเอาเลยบ่นี่
สายบัว สีกเลยสีกเลย
คือว่าสับลูกคือว่าสับ
ว่า
เดี๋ยวเขียง
โอ้ยไปยากปะนั่น
อ่ะว่าเป็นยังง่ายๆจังสิบ่
ง่ายๆสีกกินโลด
อ่ะสีกจังสิเลยบ่
สีกเป็นต้นเป็นต้น
โอ้
<laughs>
สีกคักสีกแน่
บีมไปบีม มามาพี่น้อง
ปลาทะเลปั้นกัน
สี่เอาย่างเดียว
เอออ่ะมาพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้าอ่ะแม่ซ้ำกินให้มันอิ่มฮะมันบ่ใหม่ดอกเพิ่นย่านมันบ่สุก
ไก่ใหม่ค่ะ
อุ้ยพี่น้องสีสันตำบักฮุงคุณแม่กิตตามาแม่แม่ก็กินน้ำบ่
แม่แม่แม่
จะกินละเต
กินเมื่อไหร่กินแล้ว
อืม
กินพร้อมสั่ง
มาแม่ช่วย
มาเด้อจ้ากินข้าว
มาเด้อมาเด้อ
ต้องตำผสมนะใส่มะกอกนะ
หนัวเดี๋ยวนะ
จาง
กว่าเค็มบ่
ได้
เอาเกลือกล้องของมากล้องนี่ใส่
กล้องนึงออกมาเมียลูก
ไม่ใส่ให้ไง
เอาจากเธอแล้วเธอไปใส่บาตรเธอไปใส่ขนาดเพื่อนนี่ก็พอได้เฮ็ดนี่ก็ได้
ตำบักหุ่งใส่มะกอกคนนี้บ่ได้กินเลย
ไม่ใส่ตู้เย็นไว้
อืมทำไมยายตุ๋ยยายนางไปใส่ผู้ใดมาละแต่
ไม่ของเสียด้วย
แล้วก็ไปหาของเสียเขาเดินมากินข้าวย่างย่างอ้อมมาพี่ย่างอยู่มัดทั้งหลังบ้านพี่แม่
จ้างเสีย
มันไม่ไง
หนูมันหนูเตะโอ้นึกว่ามันหนู
ตัวกินจะใส่
จะกินได้แสง
เอาก็มากินตามมานั่งกินข้าว
กินเลย
เตะ
มันหูก็ได้
เดี๋ยวไปกองเสียเพื่อนยังว่าอยู่สิแล้วง่ายบ่ตายแล้วตายแล้วทั้งบ่เห็นหูนี่พอว่าเมื่อบ่หันมาก็บ่เออแม่ตำมาเลยน้ำแนวเห็นแต่อยู่ในมันมักก็เปิดแล้วมักเสียงหัวเจ้ามันมักเสียงหัวอีหยังก่อ
น้ำร้านเนี่ย
มาแม่ใหญ่
ได้เลยจ้ะ
แม่ตามแม่ตามห่างเครื่องที่เท่าที่สุดในโลก
พี่ฟ้า ถูอีหล่ะ
ห่างเครื่องที่อายุหลายที่สุด
นี่ตีบ่หาแล้ว
แม่น อยากให้เจ้าว่าอยู่ในคลิปก็บ่เอิ้นแล้วมาเล่นนำแนว
โอ้
นางนั่น จะกินข้าวไป
กินแล้ว
เออ กินแล้วก็บ่เป็นหยัง
กินแล้ว
กินแล้วก็ค่อยกินนำซ่างอีกก็ได้ดอก
โอ้ย โอ้ย เราเฒ่าแล้วเราไปหวดเส้นได้
ใช่
นี่เราอ้วนอยู่เด่น
อ้าว
มันเป็นงาน
เฒ่าแต่แข้วแอวยังดีเนาะ
นี่ โอ้
แต่เด็กน้อยก็หมุนบ่ทันเราเด้อนี่ เขาบ่ให้หมุนอยู่แล้วหมุนก่อนแล้ว
เราบ่วินแต่นี่
เอาอัน พอเจ้าเอานั่นไปใส่ ยานวด ที่ซื้อนำป้ากิจมาสามขวด
ยาดม
ยานวด ยานวด
ว่าให้เจ้าส่งไปหาผู้พันเดียว
บ่ บ่ทันได้ส่งไป
ว่าน้ำใสคือได้มาทางนี้
ยายพรเราคือว่าส่งไปให้ยายพรเลย
บ่ บ่ บ่
โอ้ ชัยภูมินี่ติ
บ่ได้ส่งไปพี่พร ส่งแต่อันหน่อไม้ส่ง เพราะว่ามื้อนั้นลืมแล้ว เลยว่าบ่เป็นหยังดอก ก็เลยว่าเจ้าเอาไว้ใส่หาบ่พ้อ
อยู่หลังตู้
บ่ เฮ้ย เดี๋ยว
ว่าหั่นมื้อ
อีหยัง มันจะมาบอกยังเด็กอยู่นี่ หาน้ำมาเป่าเป็นหยัง
เอาก็กินข้าวง่ายสิ
เรียกออกมาเจอคน
ข้าวเสา
กินไหมทอดปลาหมึก ยำเล่น
มื้อนั้นเราก็ทอดกินกับพวกนี้ก่อน
กินไหม เข้ากันค่ะ เข้ากันเนี่ย
กินให้แซ่บ
ใส่บัวกับตำบักหุ่ง
มันแซ่บ
เอาแซ่บเนาะ
กินข้างในก็
โอ้ กะเบิ่งเขานี่แม่เอ้ย กะเบิ่ง
พอเขาก็เฒ่าแล้ว เขาก็กินบ่แซ่บ
ตั้งแต่เฮาจำน้ำ ตำบักกวาก็ได้
ตะกี้เลย
ฮะ
ตะกี้พวกยายสิกินโว้ย ตามคุกก็
อีหยัง
เพิ่นบอก
โอ้ ว่ากับเมียเพิ่น
กับสร้าง
ฉันละตกใจเบิด เมียกะเว้าค่อยบ่ได้ยิน ต้องบอกแฮงๆ
เมียก็จะสั่น
ไก่
กินโลด กินให้อิ่มให้
แซ่บ
แซ่บให้กิน แล้วลำอยู่ติล่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ออกลำอยู่ติ
งานเจ้าภาพ
โอ้
เพิ่นจ้างไว้หลายปีแล้ว
สิได้มาลำบ่บ้านสุกล้อง
บ่ฮู้จัก สิได้ร้องเพลงพรศักดิ์เลยล่ะ สุดแท้แต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่นอนแล้ว
มันก็เป็นอย่างจังซี่เนาะ คันบ่เป็นซี่เขาก็บ่ได้นี่เด้เนาะนาง บ่ได้ยากเลยเนาะ ก็ได้บ่อึดบ่อยากงาน
เป็นจังใดแซ่บบ่แม่
แซ่บแซ่บ
มาบ้านมาซองก็กินน้ำกินมันอิ่มแล้วค่อยออกเดินทาง
ไปอีก
ออกบ้านจักโมงเช้า 8 โมงบ่
เจ้
เขาออกมา 8 โมงครึ่ง มาฮอดนี่ 3 โมง 3 โมง
ค่อยไปค่อยมารถยังหลาย
ง่ายผมเป็นเสียงเลย
รถหลายหลายได้อย่างปีใหม่
เราก็เป็นมาคนกลับมาบ้านเนาะ
ค่อยไป
คนก็ตายหลายพร้อมเลยอยู่
ตำรวจก็ได้หลายเด้อ
เออเพิ่นนั่นรับด่านทุก
เพิ่นนั่นเบิ่งความปลอดภัย
ผู้ใดกินเหล้าขับกินหยังแต่ปานนั้นยังตายอยู่เด้อ ยาย คน
ความตายนี่แขวนคอทุกบาทย่างเด้อ มันสิว่าเนาะแม่สำ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเลียขึ้นตกค่อยว่าหยังเนาะ
แม่นอยู่ ก็บ่แม่น
มันเดผู้ตั้งหลังเพิ่นแฮ่งเว้าดีต้นนั้น นอนอยู่ซื่อๆ สิอยู่ได้กินอยู่ มันบ่
ธรรมดาล่ะ
ธรรมดาล่ะ
ต้องทุกวันนี้ก็หากิน
ไปตักบาตรให้อาหนุ่มเมื่อวานนี่ไปเคนบาตรหลวงพ่อ โอ้ พ่อใหญ่ใบดวงดีแล้วเจ้าเด้อ
ดวงดียัง
ดวงดีนะแต่ละดวงตาซั่นว่าดวงดีว่าเจ้าได้มาเคนบาตรข่อย เจ้าดวงดีแล้วบาตร
หลวงพ่อใด
เจ้าซื้อเลขหลวงตาไพ
โอ้ย
บาดนี้
แล้วก็บอกไป
เพิ่นเป็นแต่ดวงดีดีก็เว้าหามันคิวมัน
แล้วเป็นน้ำเป็นตอนคืออย่างเนี้ย
เราเป็นคนจังซั่น
เป็นคนเว้าของคนเยอะ
เว้าคือว่าซั่น
ดวงดีคือได้นั่งสานแหอยู่เฮือน
ไอ้พระหลวงพ่อไฟก็บ่ได้นี่
เพราะว่าอยู่
ตอนนั้นเขาคนกับภาษาเราเนี่ย
จังได๋ว่าวัดเทศสันเขาละว่าหมู่กำลังสิสันเขาละภายในบ้านเราลุกบ้านอาดาดเอาไปจังได๋เนาะบ้านเราคนกินข้าวอยู่เสียมาลงบ่มาแม่มาแล้วกินข้าวอยู่เนาะ
เขาเป็นคนจังซั่น
อันพ่อใหญ่ไปแม่หลวงพ่อไปแล้วซั่น
เอ้า มันก็เลยเข้ามา
เอ้า ลูกผู้ใดนี่
แต่อยู่วัดเพิ่นก็ยัง
แม่นลูกผู้ใด เราบ่ทันเฒ่าเด้อ เราว่าเราเป็นสาว
ก็เป็นสาวเด้อนั่น
แม่นอยู่
แล้วว่าหน้าที่ใดแล้วก็บ่เอา ขอเพียงนี่เราเต้นอย่างเดียวว่า
เออ เอาดีแล้ว เราออกกำลังแล้ว
แล้วว่าคันเราไปเต้นเนี่ยบ่เอานี่มาไปส่งบ้านเลยเอามา
เราเคยเต้น เราก็เลย
เรามัก คนมัก
คนมักเต้น เต้นแล้วก็
คันแม่นอันแม่กีตาร์ไปเต้นแข่งกับยายสำ เต้นบ่ได้พอสามเพลงแล้วก็ได้หามกันลง แต่ตาก็ไปแล้ว แต่เบิ่งตาแล้วนี่ เบาหวานกินตา แถวทั้งหน้าก็บ่เหลือ
เป็นเบาหวานเจ้าผู้ใดบอก
เสียแนว ต้องเสียต้องแนว เอาให้หลานเนี่ย กินแม้ กินแม้
แล้วสิว่าบ่เป็นเด้อ คันผู้ใดบ่ออกกำลัง ธรรมดาล่ะ
มีเอฟซีมาซอยเฮ็ดซอยสร้าง โอ้ ดีใจหลายเด้แม่สำ แต่กะกี้นี่หลังคาหัวน้ำเนาะยายเนาะ แต่ว่ามันน้ำเป็นฮูเนาะ มันมีเงิน
ธรรมดา
ธรรมดา
เป็นฮูหน่อยปุกปักปุกปักปุกปัก เจ้าว่าคิดว่า เจ้าคิดว่าแต่ว่าท่วมเอาซ้ำนี่ ทางบ้านท่วมมันก็ไหลเข้าหน้าบ้าน
บ่แม่นว่านี่แหละ ธรรมดาคนเฮาเนาะ
มีไผเฮ็ดไปเฮ็ดไป คอยเฮ็ดไป
แต่ละคน
ได้ข้าวได้น้ำบ่ปีนี้ทั้งบ้าน
บ่ได้เฮ็ดนาจ้ะ
เอ้ได้ลูกจักคนเหรอ
ได้ลูกคนหนึ่ง
ลูกคนหนึ่ง
ไปทหาร
ผู้ชายสิ
จ้ะ
อันกับผู้ชายก็ไปทหาร
จังหวะ เออ ก็มีผัวเลย
หืม เคยมี
แต่ว่าเคยมีอย่างนี้แล้วตายแล้ว
ผัวแล้วป่า
เออ ดีแล้ว ปากันแล้ว
แล้วเป็นโสดแล้วอีกไงแล้วก็ได้ไม้ดอก แล้วยังไฟแฮงอยู่
มีคนมักเอาเล่นล่ะก็บ่ได้ว่าบ่ให้เอาดอกถ้าได้เฒ่า ก็ได้หาอยู่หากิน
อีหยังก็ผู้บ่าวสิมากีบบิจะขอก็ <laughs> ว่าอยากฟังเรา
โอ้ยว่ายายเจ้าก็มีตั้งตัว10 ข้อจันฟังหัดเจ้าก็มีหาข้อก็หาข้อออกจันไปคิดหาข้อออกก็ตอบอยู่บอกข่อยจัน
อันมีข้ออย่างแน่ๆบอกอย่านางแน่
นะข่อยว่า
เออ
ข้อหนึ่งข่อยว่าคันเจ้ามีเงินมีทองจังมาหา
เออ
ข้อที่สองข่อยว่าอย่าเจ้าสู้
เออ
ข้อที่สามเจ้ารับลูกข่อยได้บ่
เออ
ข้อที่สี่เจ้าอย่าหึงอย่าหวง
อืม
ข้อที่ห้า ยังขออ่ะ
หาข้อสิ
หลายคนเพิ่นกินข้าวเพิ่นนึกบ่ออกซื่อๆหัวอยู่เบิดมือกับหัวนี่
บ่ออก
นั่งอยู่ผู้เดียวกับหัวจะว่าเขาว่าเสียเส้น กินข้าวกับหัว
เบิ่งในคลิปมาย้อนหลังมาเบิ่งแล้วมันละดอกหัวเนี่ย
เจ้
ที่แรกก่อนนี้มันบ่ได้เบิ่ง
คนอารมณ์ดี
จ้า
นี่ล่ะผู้ใดก็ถามไว้แม่สามเป็นไผอีพ่อก็ยังถามอีพ่อแล้วบ่ฮู้
ข่อยก็เลยหัววันนี้มาเบิ่งคลิปย้อนหลังวันนี้ขนาดเฮาหัวยังหัวตอนนี้มาเบิ่งย้อนหลังเฮายังหัวกับเจ้าสิหัวนำเฮาซำใดสนองออกกัน
แล้วน่ะเนาะที่เราฟังกันสมมุติว่ากูหวงหึงเขามาบ่ได้ดอก
อืม
ได้ผัวนี่
ต้องเป็นโสด ผู้บ่าวมาจีบก็ต้องเป็นโสด
โสดเออก็ต้องโสด
อืม
คันมาจีบ
คันบ่โสด คันบ่โสดกับคันบ่โสดกันพวกเขา มันก็วุ่นวาย
บ่เอา
อืม
เอาผัวอันยาวผัวเขา
บ่เอาเด้อค่ะจ้ะ
แล้วไปหาเอาผัวคนอื่น
ป้าเบิ่งอันป่นคือบ่มีผู้กินเบิ่งไข่อันป่นอันปลาเค็งเด้เนี่ยแม่นบ่ปลาเค็งปลาเค็งไข่
แล้วเจ้าคิดถึงแล้ว
เฮาย่านตั้งแต่
เอาแต่คนจริงใจ คนที่มาเลี้ยงเขาสิได้
เลี้ยงเขาได้
อืมเอาไปไหมครับ
อันดีแล้วเจ้าคิดจังซั่นพ่อแม่ยังบ่ล่ะ
บ่จ้ะพ่อแม่เสีย
ไปฆ่าทานแล้วบ่แม่
จ้ะ
อยู่บ้านใดบัดนี้
อยู่ดงหวายจ้ะ
รอบ้านยายเสียงคน
พูดอ่ะ
บ้านผืออำเภอบ้านผือ บ้านยายเสียงอยู่นี่บ้านยายสำเลยไปอีกหน่อยนึง
แม่เจอโซ่ไปเลยน้ำน้อย
รถไปโลดไปยินดีน้ำเปิ้นแน่อันนี้ต้นคิดฮอดเพิ่นมาเอาน้ำใหม่ซอย
บัดนี้ก็มาสินะก็มาผ่านมาบ้านหาอยู่เลย
รถเส้นยาวฮอดอุดรกักเลยเส้นนี่ ชุมแพอุดรเลยนะคะบ่ต้องโค้งไปพุ่น
โอ้แล้วมาเต้นมา
บรมาน้ำฐานแล้วอยากมาเล่นแล้วอยากมาหามาเบิง มาเบิงอันบ้านเบิงซองมาหาพ่อท้องใบหาแม่กิตาสันละวานั่นน่ะแล้วมาเล่นมายาม
เลยบังเอิญทางนั้นน้องก็โทรไปบุญกันเลยบ่คิดว่าเพิ่นสิมามื้อนั้นน่ะ เพิ่นโทรไปหาเนาะเจ้าไปเจ้าคือบ่ชวนข่อยบัดนี้เนาะว่า แต่มากินข้าวบาบๆอยู่นี่ก็แห้งแล้วมามื้อนั้น
มวนเขาอย่างยาวๆเนาะ
ดีแล้วมัน ดีแล้วนี่จะอยากมา
จังได๋เขากล้าวางเงินข่อย
เลยอยากมานะ
อยู่ตรงท่านเนาะแมงเสือท่านมาเนาะ
มาโลดยาย
แมงเสือท่านมาเนาะ
มาโลด
เลิศเนาะ
มา
เงินกูอยากให้เขากู้มันยาก
เจ้าก็บ่บอกเจ้าเมื่อบ้านเจ้ามื้อนั้น
ตอนหน้าเนาะ
ก็เลยมื้อเช้านี่ก็เลยตื่นตั้งแต่ตี 5
เอา
อยากมาหลายสิ
กินให้มันอิ่มกินนี่ฉันสิอาบน้ำเดินทางได้บัดนี้
มา เคาะประตูเพิ่นนี่ล่ะ
เจ้
เพิ่นอยากมาแฮงหลายอยากมาเห็นบ้านอยากมาเล่น
ไล่หาข่อยเจ้าคือยังบ่ทันไปอาบน้ำว่าเจ้าตื่นหมดแล้วว่าตี 5ก็ตื่นแล้ว
อ้าวพี่น้องกินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วกะ สิอาบน้ำเดินทางด้วยพี่น้องส่วนสิไปฮอดบ้านเจ้าภาพเพิ่นเนาะ เบิ่งแล้วเบิ่งแม่สามแล้วเบิ่งยายแล้วฮู้จักกันแล้ว กับแม่กีตากับพ่อท้องใบแล้วกะ ดีใจบัดนี้ เบิ่งแล้ว
มายาม
เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง
อู ลำเพลิน Official
จ้าเดเดภาษาอุดรตมีเด
เดเดเด
<laughs> มันคือเสียงอันนั้นแต่เดเด อ่ะโอเคค่ะพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้ไว้สำนี้แม่สามกับแม่นางตองอู คุณแม่กิตตายายนางคุณพ่อทองใบขอลาไปแล้วจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ปีใหม่
ปีใหม่ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงจ้า ไปละจ้าสวัสดีค่ะ
ร่ำรวย
แต่ว่าบ้านนี่